สวัสดีครับ วันนี้เรื่องง่ายสไตล์ช่างหลวงนะครับ จะมาทำคลิปวิธีวิธีการเปลี่ยน ฝาครอบก้านเบรกมือนะครับของ Honda Civic FD นะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยอันนี้ผมได้ทำการแรปพลาสติกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวกริปเนี่ย ขาของตัวกริปนะครับหักไปแล้ว เพราะนั้นก็เลยมีโอกาสนะครับ มีงบประมาณ ก็เลยจะมาเปลี่ยนนะครับ ตัวกริปตัวนี้ แต่จากที่ไป ซื้อที่ Honda นะครับ ก็ได้สั่งสั่งอุปกรณ์มานะครับพบว่า จากจะเปลี่ยนกริปเนี่ยฮะกลายว่า เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับอันนี้คือชุดที่สั่งมาจาก Honda นะครับ ราคาประมาณ แปดร้อยยี่สิบบาทนะครับยังไม่รวมแวตนะครับ ขั้นตอนการแกะกริปนะครับก็คือเราจะเริ่มที่ตัวพลาสติกที่หุ้ม ก้านเบรกมือก่อนนะครับก็คือดึงด้านหน้าออกมานะครับ หลังจากนั้นเราจะเห็นตัว กริปล็อกที่อยู่ด้าน ขากริปล็อกนะครับที่อยู่ด้านข้าง เราก็จะใช้คือเราจะใช้ไขควงเนี่ยแหย่นะครับดันเพื่อให้ ตัวขาล็อกเนี่ยหลุดออกนะครับ แต่นี้ของของเราเนี่ยหักไปแล้วนะครับ จะมีทั้งสองด้านนะครับพอดันออกเนี่ยมันจะถอดออกได้ทั้งทั้งชุดออกมานี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัว กริปนะครับแล้วก็ตัวก้าน ก้านกด เบรกมือนะครับ อันนี้จะติด ติดตัวที่ขานะครับ ขาที่เคยหักค้างไว้นะครับ อ่าเพราะนั้นถ้าเราดึงออกมาก็จะออกมาประมาณนี้อันนี้คือก้าน ก้านคัน ก้านดันนะครับเบรกมือหลังจากนั้นเราก็ดึงออกด้านหน้านะครับอ่าเราจะมีก้าน ก้านดันนะครับแล้วก็ตัว หัวกดหัวกดเนี่ยจะมีคลิปอ่าจะมีตัวสลักล็อกอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ ตัวหัวกดก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งชุดเพราะนั้นชุดนี้เราจะไม่ได้ใช้งานละนะครับ เอาทิ้งไปก่อนเลย ก่อนอื่นผมต้องถอดคอนโซลชุดนี้ออกก่อนนะครับเอาง่ายเลยแกะ แกะฝา ก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยชุดนี้มันถอดได้นะครับ เราดึงขึ้นได้เลยนะครับมือดึงขึ้นเลย เพราะจะมีคลิป ตัวสลักล็อกอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ ทีนี้จะถอดยังไง ก็ดึง ดึงเบรกมือตัวนี้ถอยหลัง นะครับ เสร็จแล้วก็ กด กด ดึง คันเกียร์ครับถอยหลังมันอยู่ประมาณตำแหน่งดีเนาะ เราก็จะดึงตัวนี้ออกได้นะครับ อ่าเราก็ถอดได้แล้วนะครับตัว คอนโซลกลางนะครับตรงนี้ ต่อมาก็จะดึงพลาสติกครอบก้านเบรกนะครับที่อยู่ตัวถัดไปนะครับออก อันนี้ก็คือหน้าตาของตัวพลาสติกครอบนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัว ครอบด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็น เป็นฝาครอบพลาสติกประกอบกันสอง สองอันนะครับเพราะนั้นเราก็ดึงออกเลยนะครับ ดึงออกทั้งสองข้าง โดยจะมี สลักอยู่ด้านล่างนะครับ ที่เป็นตัวยึดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดฝาครอบ ก้านเบรกนะครับที่สั่งมาทั้งชุดนะครับ ราคาอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอะไรนะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับ ภายในชุดฝาครอบนะครับก็จะมีประกอบด้วย ฝาครอบสองตัวนี่คือฝาครอบด้านล่างนะครับของก้าน สองตัวนี้จะอยู่ด้านล่างเลยนะครับจะประกอบ เข้าหากันก็คือชุดนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นพลาสติกหุ้มนะครับก้าน ซึ่งอยู่บนถัดมาจากตัวฝาครอบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกริปนะครับของด้าน เบรกมือนะครับ ต่อมาก็จะเป็นก้านกระทุ้งนะครับก็คือหรือก้านดันเบรกมือนะครับตัวนี้ ท้ายก็เป็น หัวกดนะครับ ปลดล็อกเบรกมือนะครับ ทีนี้เราก็แกะอุปกรณ์ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพด้านล่างนะครับ ของก้านเบรกมือนะครับ จะเห็นว่ามีรู เจาะอยู่ด้านข้างด้านหลังนะครับ ของตัวก้านก้านเบรก ตัวนี้จะมีหน้าที่คือยึดตัวสลักของฝาครอบนะครับ อ่าก็คือตัวนี้นะครับ จะถูกยัดเข้าไปในรูตรงนี้ หลังจากนั้นผมก็จะประกอบตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ตัวด้านข้าง เสร็จแล้วก็กดให้เข้ากับตัว คลิป มันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านหลังด้านล่างเลย เสร็จแล้วประกบตัวนี้ไปนะครับ โอเค บีบให้แน่นนะครับ นั่นก็ประกอบ ตัวพลาสติกหุ้ม ต่อมาก็จะประกอบ หัวมือกดนะครับ เข้ากับตัว ก้านกระทุ้งนะครับ เบรกมือนะครับ ก็คือกดล็อก จะมีคลิปล็อกอยู่ หลังจากนั้นก็ประกอบ ตัวก้านกระทุ้งเข้ากับตัวกริปนะครับ ของเบรกมือก็คือสอดเข้าไปนะครับ อ่าก็จะได้รูปอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาใช้งานตัวนี้ก็จะเลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะดึงพลาสติกตัวล่างออกนะครับ เราเห็นว่ามีสลักด้านหน้านะครับ เพราะนั้นเราจะต้องใส่คลิปเนี่ย ให้เข้ากับตัวสลักด้านหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ดึงดึงถอยหลังนะครับมา เสร็จแล้วก็กดกดตัวคลิปลง ตัวนี้จะกดค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันใหม่ อาจจะต้องมีการทาจระบีนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน สามารถที่จะกดลงได้ง่ายนะครับ อย่างที่ผมกดนี่ก็ใช้ หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ นะครับก็คือต้องต้องใส่ ปลายด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงที่เป็นสลัก หลังจากนั้นก็บีบลงนะครับ ใช้มือไล่บีบ บีบจนกระทั่งตัวขาสลักนะครับ ลงที่ร่องล็อกสลักนะครับ หลังจากไล่บีบมาพอสักพักหนึ่งนะครับ ก็กดลงแล้วนะครับ หลังจากที่กดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาไล่ตัวพลาสติกหุ้มนะครับ ให้เข้าไปแนบกับ ตัวกริปนะครับ หลังจากไล่เก็บขอบพลาสติกนะครับ หุ้มตัว กริปแล้วเนี่ย เราก็ทดสอบดึงนะครับว่า เบรกมือใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ดึงขึ้นดึงลงลองกดดูนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นผลงานหลังจากที่เรา ไล่พลาสติกนะครับ หุ้มเบรกมือนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบ กล่อง เก็บของนะครับคอนโซลกลาง ก็คือเราจะยัดด้านหน้าของตัวกล่องลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขยับ คันเกียร์นี้ให้อยู่ประมาณตำแหน่งดีนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะวางตัวกล่องเก็บของได้นะครับอ่าหลังจากนั้นเราวางเสร็จแล้วก็ไล่กดฝาครอบลงนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบฝาครอบคันเกียร์นะครับกลับเข้าที่เดิม ทดสอบลองดึงนี้ว่า ใช้งานได้ตามปกติไหม อันนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปของการเปลี่ยน ชุดฝาครอบ ก้านเบรกมือนะครับ สำหรับ Honda Civic FD นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ